นิทานเรื่อง เจ้ากบและผองเพื่อนของเขา ณ ป่าอเมซอนมีเจ้ากบตัวหนึ่งมีนามว่าคิโรโระ
สวัสดี ฉันชื่อคิโรโระ เป็นเจ้ากบน้อยแสนน่ารัก
เช้าวันหนึ่ง คุณแม่ของคิโรโระเข้าไปปลุกคิโรโระแต่เช้าตรู่
คิโรโระ ตื่นได้แล้วลูก เช้าแล้ว ตื่นได้แล้วนะ
ฮ่า ตื่นแล้วค่ะแม่ วันนี้อากาศดีจังเลย บรรยากาศข้างนอกน่าไปเดินเล่นมากๆเลยค่ะ
คิโรโระได้ตื่นมาอาบน้ำ แปรงฟัน กินข้าวเช้าพร้อมกับคุณแม่ จากนั้นคิโรโระก็ออกไปเดินเล่นในป่า
นี่คือลูกบอลของฉัน วันนี้เราจะไปเดินเล่นด้วยกัน ลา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 
แต่ในระหว่างทางนั้น คิโรโระได้สะดุดล้ม แล้วลูกบอลก็ได้ตกลงไปในหลุม
โอ๊ยลูกบอลของข้า <laughs>
จากนั้นคิโรโระก็ได้ไล่ตามลูกบอลลงไปในหลุม และเมื่อคิโรโระเข้าไปในหลุม ก็ได้พบว่ามีลูกบอลอยู่มากมาย แต่เขาก็หยิบมาเพียงหนึ่งลูก คิโรโระอยากรู้ว่ามีใครอยู่ในหลุมนี้บ้าง เขาก็ได้เดินทางไปเรื่อยๆพร้อมกับร้องเพลง
ลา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 
ทันใดนั้นคิโรโระก็ร้องตกใจ
ว้ายอย่าทำอะไรฉันเลยอย่าทำอะไรฉันเลย
ฉันไม่ได้จะทำอะไรเธอหรอก ฉันแค่เห็นเธอเดินผ่านมา ก็เลยแวะมาทักทาย
คิโรโระก็ได้พูดคุยกับท่านงูแล้วก็เดินทางต่อไปอีก
ลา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 
แต่ในระหว่างทางนั้นคิโรโระก็ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ดังมาจากบนต้นไม้
เสียงอะไรอยู่บนต้นไม้อะ ว้ายคุณตุ๊กแก
หวัดดี ฉันเป็นตุ๊กแกสามพี่น้อง เรามาเล่นลูกบอลกันเถอะ
คิโรโระและคุณตุ๊กแกก็ได้เล่นลูกบอลด้วยกันอย่างสนุกสนาน เมื่อถึงตาของคิโรโระรับลูกบอล เขาก็ตกใจมาก เพราะลูกบอลได้แตกออกเป็นสีทองและมีลูกเต่าออกมาจากข้างใน คิโรโระกับคุณตุ๊กแกจึงรีบกลับไปทางที่เขาได้ผ่านมาครั้งแรก เมื่อมาถึงเขาก็ได้พูดคุยกับแม่เต่า
ฉันขอโทษนะที่หยิบไข่ไป ฉันไม่ได้ตั้งใจนะ
ไม่เป็นไร ฉันดีใจนะที่เธอนำลูกมาคืนให้ฉัน ฉันนึกว่าเขาจะไม่กลับมาหาฉันเสียอีก
คิโรโระก็ได้ถามแม่เต่าว่า
ฉันเล่นกับพวกเขาได้ไหม
ได้สิจ๊ะ
คิโรโระก็ได้เล่นกับลูกเต่าและทุกๆคนอย่างมีความสุขในหลุมแสนสนุกแห่งนั้น
ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้นะคะ ความซื่อสัตย์ทำให้ได้สิ่งที่ดีตอบแทน